ママ、いってらっしゃい。
うん。สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิก็อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเคจิกับป๊าป๊าไปบ้านคุณย่านะคะ แม่เคจิก็มีเวลาเป็นของตัวเองเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปนะคะ เล่าถึงเรื่องที่ไปสัมภาษณ์งานเนาะ เพราะว่าเคยทำคลิปแล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ไปสัมภาษณ์มาแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะว่าได้งานไหมเนาะคือสรุปแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขานัดว่าจะโทรมาภายในวันเสาร์เท่านี้เท่านี้นะคะ ภายใน1อาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์ไปเนาะเขาก็ระบุวันมาให้เรียบร้อยนะคะ ปรากฏว่าพอถึงวันเนี่ยเขาไม่ได้โทรมานะคะ แม่เคจิก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ละเพราะว่าคนญี่ปุ่นนัดวันไหนก็น่าจะเป็นวันนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ระบบบริษัทก็ค่อนข้างจะดีเนาะ แม่เคจิก็เลย ไม่รอละ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ที่แม่เคจิเคยไปสมัครงานมา ถ้าไปสัมภาษณ์แล้ว แล้วเขาเงียบไปเลย อันนี้คือไม่ได้นะคะ ก็ เราไม่ต้องรอเนาะ ก็ไปหางานที่อื่นเรื่อยๆนะคะ ที่เคยไปสัมภาษณ์มาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาไม่ติดต่อมาเลยเนาะ หรือถ้าบริษัทที่ มีระบบดีๆหน่อยนะคะ เขาก็จะส่ง อีเมลมาบอก หรือว่าโทรศัพท์มาบอกว่าได้ไม่ได้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ไปสมัครงานมาคือถ้าเงียบก็แปลว่าไม่ได้นะคะ หลังจากที่ไปสัมภาษณ์มาแล้วนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งโทรมาเนาะ เพราะว่าแม่เคจิมีเบอร์ที่ สาขาอยู่นะคะ มีเบอร์ร้านอยู่เนาะ คือตอนที่เขาโทรมานะคะ เขาโทรมาในวันเวลาที่มันเลยวันที่เขานัดกับแม่เคจิแล้วนะคะ เขานัดภายใน1อาทิตย์ วันนี้วันที่เท่านี้คือเขานัดเป็นวันเลยนะคะ แล้วก็ภายในอาทิตย์นี้ ภายในวันที่เท่านี้ เขานัดเป็นมั่นเป็นเหมาะเนาะ แต่ว่าเขาไม่โทรมา แต่เขากลับโทรมาในวันที่มันเลยวันนัดไปแล้วหลายวันนะคะ แล้วแม่เคจิก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ขอติดต่อกลับเนาะ เพราะว่ามันเลยวันที่เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยไม่รู้นะคะว่าได้หรือไม่ได้เนาะ ซึ่งเขาอาจจะโทรมาบอกเราว่าไม่ได้ก็ได้นะคะ <laughs> เนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่มันก็มีประเด็นที่สะกิดความรู้สึกที่ทำให้แม่เคจิไม่อยากโทรติดต่อกลับไปนะคะ ซึ่งการที่เราไม่โทรติดต่อกลับไปเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรทำสักเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็คงจะต้องมีประเด็นนะคะ มีอะไรที่ทำให้เราไม่อยากทำงานที่นี่เนาะ ซึ่งการที่แม่เคจิไม่ติดต่อกลับไปเพราะว่ามีคำถามในการสัมภาษณ์เนี่ยทำให้แม่เคจิรู้สึกว่าแม่เคจิคงไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่นะคะ คือมันมีคำถามหนึ่งในการสัมภาษณ์นะคะที่ทำให้แม่เคจิรู้สึกว่า เราไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่นะคะคุณสมบัติเราไม่เหมาะกับที่นี่เนาะก็เลยคิดว่าไม่ติดต่อกลับดีกว่าคือ แม่เคจิบอกไปว่ามีลูกนะคะแล้วก็ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยคือทำช่วงเช้านะคะ6โมงเช้าถึง9โมงเช้าเนาะซึ่งลูกยังไม่ตื่นนะคะแล้วก็ป๊าป๊าทำงานที่บ้านเนาะก็คือทำงานที่บ้านจนถึง ปีหน้านะคะแต่วันที่แม่เคจิเลือกที่จะทำเนี่ย คือวันที่ป๊าป๊าหยุดนะคะมีเวลาอยู่กับลูกทั้งวันเนาะไม่ได้เป็นวันที่ทำงานนะคะสัปดาห์หนึ่งก็แค่2วันเท่านั้นเนาะ แล้วคำถามที่แม่เคจิถูกถามมาก็คือ คุณมีลูกแล้วจะมีเหตุการณ์ไหมที่ว่าลูกป่วยแล้วต้องหยุดงานไปดูลูก อันเนี้ยคือ ทำให้แม่เคจิคิดว่างั้นเรามีลูกเราก็คงไม่ควรจะทำงานที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำมันก็อาจแม่เคจิอาจจะคิดเยอะเกินไปเนาะแต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แล้วแม่เคจิก็ตอบไปว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าคนมีลูกอ่ะมันก็ต้องอาจจะมีอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะป่วยเมื่อไหร่ซึ่งตัวนี้เรารู้ไม่ได้นะคะไม่สามารถรู้ได้เนาะ แม่เคจิก็ตอบไปตรงๆนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราจะป่วยตอนไหนเนาะ คนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ยังหนุ่มๆอยู่นะคะก็ยังไม่มีแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายแม่เคจิก็เลยเดาว่ายังไม่มีครอบครัวยังไม่แต่งงานเนาะแล้วก็เลย ถ้ามีคำถามในการสัมภาษณ์ แบบนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องลูกคือการที่เรามีลูกเนี่ยทำให้อาจจะเป็นปัญหาของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ทำให้เราคิดไปแบบนี้เนาะเดี๋ยวค่อยรอให้ทุกอย่างโอเครอเคจิไปโรงเรียนให้ว่างๆจริงๆแล้วก็ค่อยไปหางานที่เหมาะกับเราจริงๆทำดีกว่านะคะซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมเวลาลูกเราป่วยเราก็ต้องดูแลใช่ไหมคะเนาะซึ่งเป็นคำถามที่ แม่เคจิไม่อยากเจอเนาะเราก็เลย รู้สึกไม่ดีไปเลยนะคะ ซึ่งต่างจากบริษัทที่แม่เคจิเคยทำงานก่อนหน้านี้มากๆนะคะเพราะว่า ตอนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยไม่มีคนดูลูกนะคะ ก็จะมีฝ่ายบุคคลนะคะโทรมาสอบถามเรานะคะว่าสะดวกสัมภาษณ์วันนี้เวลานี้ไหมเราก็บอกว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเรามีลูกเราไม่มีคนดูลูกให้ขอเป็นเปลี่ยนเป็นวันอื่นได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาลูกมาด้วยได้นะคะ ซึ่ง บริษัทเนี้ยเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารที่เป็นแบบ Family Restaurant เนาะเป็นร้านอาหารที่แบบว่าสำหรับครอบครัวเด็กๆก็ไปทานได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันสัมภาษณ์เนี่ยแม่เคจิก็เลยพาเคจิไปด้วยนะคะ ก็ซ้อนจักรยานกันไปเนาะปั่นจักรยานไปถึงที่ร้านนะคะ ก็จูงมือเคจิไปนั่งสัมภาษณ์ด้วยเลยเนาะ คนที่สัมภาษณ์ก็คือเป็นผู้จัดการนะคะ เป็นผู้ชายเนาะเขาก็มีลูกเหมือนกันนะคะเขามีลูกสาวเนาะก็อายุไล่ๆกับเคจินะคะ ก็ประมาณ2ขวบเนาะตอนที่เราไปสัมภาษณ์เคจิก็ใกล้ๆจะ2ขวบพอดีนะคะเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปนั่งที่โต๊ะที่สัมภาษณ์แม่เคจิก็เลยเอาขนมให้เคจิซองนึงให้ไปนั่งให้นั่งกินอยู่ข้างๆกับแม่เคจินี่แหละแล้วเราก็ให้เคแล้วแม่เคจิก็นั่งสัมภาษณ์ไปส่วนเคจิก็นั่งกินขนมไปนะคะเขาก็รู้เรื่องเนาะเขาก็ไม่กวนเนาะเขาก็รู้จักสวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายตามมารยาทคนญี่ปุ่นนะคะ เคจิเขาก็พอสวัสดีเสร็จเขาก็นั่งกินขนมของเขาไป ส่วนแม่ก็สัมภาษณ์ไปพอสัมภาษณ์เสร็จผู้จัดการเขาก็ตัดสินใจนะตอนนั้นเลยนะคะว่าโอเครับทำงานนะคะแล้วก็แลกไลน์กันเรียบร้อยเนาะ แล้วก็หลังจากที่ได้งานนะคะ ในทุกๆวันที่เจอกับผู้จัดการเนาะเขาก็จะทักทายถามไถ่ถึงเคจิตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขาก็เคยเห็นเนาะก็เราก็ดีใจที่เขายังถามไถ่เอ็นดูเคจิเนาะ แล้วก็วันคริสต์มาสนะคะเขาก็มาถามเราเนาะเราซื้ออะไรให้เคจิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกๆวันนะคะ เราก็จะคุยเรื่องลูกกับผู้จัดการเนาะก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าการที่ คนที่สัมภาษณ์เราเนาะเขามีลูกนะเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกเข้าใจสถานการณ์ เข้าใจสภาวะในความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเนาะก็จะทำให้เราสามารถเข้าไปทำงานณองค์กรนั้นๆน่ะได้อย่างมีความสุขนะคะ คือตอนทำงานที่เก่าเนี่ยแม่เคจิสนุกมากมีความสุขมากนะคะ เพื่อนร่วมงานดีลูกค้าน่ารัก ผู้จัดการก็น่ารักเนาะ ก็เจอแต่คนดีๆนะคะ เราก็เลยทำให้มันมีข้อเปรียบเทียบเนาะซึ่งมาจนถึงตอนนี้นะคะ ผู้จัดการร้าน เดิมเนาะเขาก็ยังส่งไลน์มาถามแม่เคจินะคะว่าสามารถมาทำงานได้ไหมบริษัทเนี่ยออกค่าเดินทางให้เท่านี้เขาก็แจ้งมานะคะแต่ก็เราต้องเดินทางค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่ จากตอนที่อยู่บ้านแม่ย่าเนาะปั่นจักรยาน 5 นาทีนะคะ ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะต้องนั่งรถไฟต่อรถบัสเนาะกว่าจะมาเจอลูกเนี้ยก็ ถ้ามีอะไรฉุกเฉินแล้วก็มาไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ไกลไปเนาะ ก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธที่จะไม่ไปทำงานที่เดิมนะคะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะว่าทำไมแม่เคจิถึงอยากทำงานถึงดิ้นรนอยากจะทำงานเนาะเพราะว่าประเด็นหลักๆก็คืออยากได้ภาษานะคะ เราอยากได้ภาษาอยากเก่งภาษาในด้านการสื่อสารเนาะถึงเราจะเรียนทุกอาทิตย์ทุกวันหรือว่าเรียนเยอะมากมายขนาดไหน ถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราไม่สื่อสารก็ไม่มีวันเก่งนะคะ ก็เลยอยากจะ เพิ่มทักษะในการสื่อสารแล้วก็อยากจะไปทำงานเนาะไปเจอลูกค้าไปเจอเพื่อนร่วมงานนะคะก็อยากจะได้ภาษาตรงนี้เนาะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยระดับภาษาก็จะใช้อีกระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ ตอนไปทำงานเนี่ยเราก็จะใช้ภาษาที่เป็นภาษาขั้นสุภาพที่มันมีระดับที่สูงขึ้นนะคะคือคำศัพท์เนี่ยจะต่างกันลิบลับเลยเนาะภาษาที่ใช้กับที่บ้านแล้วก็ภาษาที่ใช้กับลูกค้าเนี่ยต่างกันมากเลยนะคะก็เลยทำให้แม่เคจิเนี่ยได้เรียนรู้นะคะในการใช้ภาษาในระดับที่เป็นภาษาสุภาพเนาะ ในการติดต่อราชการธุระต่างๆหรือว่าไปโรงเรียนลูกถ้าเราได้ ภาษาตรงนี้ทำให้การใช้ชีวิตของเราที่เนี่ยมันง่ายขึ้นเนาะแม่เคจิก็อยากได้ตรงนี้มากๆนะคะ ก็การไปทำงานที่เดิมก็ทำให้แม่เคจิเนี่ย เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ภาษาในระดับ ภาษาสุภาพเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ สำหรับเงินเดือนเนาะเงินเดือนที่ได้เนี่ยก็จะเป็นค่าจ้างรายชั่วโมงนะคะซึ่งค่าจ้างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละเขตแต่ละจังหวัดแต่ละ บริษัทเนาะแต่ว่า ค่าจ้างเขาเรียกว่าค่าแรงพื้นฐานเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดในโตเกียวก็จะสูงหน่อยนะคะแล้วก็บริษัท ร้านอาหารที่แม่เคจิไปทำเนี่ยเขาก็ให้ค่อนข้างเยอะนะคะแม่เคจิก็ถือว่าโชคดีเนาะไปเจอร้านอาหารร้านนี้นะคะก็1ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ 1,250 เยนหรือว่าประมาณชั่วโมงละ375 บาทนะคะแม่เคจิวันหนึ่งก็ทำ3ชั่วโมงทำอาทิตย์ละ4วันนะคะก็ได้ เดือนหนึ่งก็เกือบๆ 18,000 นะคะสำหรับการทำงานเนี่ยแม่เคจิจะเลือกบริษัทของคนญี่ปุ่นเพราะว่าอยากจะเรียนรู้วิธีการทำงานของคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อยากจะสื่อสารให้ดีขึ้นเนาะคืออยากจะสื่อสารให้คล่องแคล่วกว่านี้นะคะเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวเนาะแล้วก็ จะฟังสำเนียงสามีนะคะฟังสำเนียงของ แม่ย่าเนาะเราก็จะฟังน้ำเสียงสำเนียงของสองคนเนี้ยคือ เราก็จะฟังออกง่ายนะคะแล้วก็รู้เรื่องแค่สองคนเนาะถ้าเราได้ไปเจอคนเยอะๆนะคะแล้วก็ไปเจอน้ำเสียงสำเนียงของคนอื่นๆเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะทำให้เราพัฒนาในด้านการฟังการสื่อสารได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้ในความคิดแม่เคจินะแล้วก็การไปทำงานนะคะก็จะทำให้เราได้ รู้จักคนเยอะขึ้นเนาะได้สื่อสารมากขึ้นเนาะเพราะว่าแม่เคจิเนี่ยเป็นคนต่างชาติคนเดียวในร้านนะคะเขาก็เลยให้ความสนใจในความเป็นต่างชาติของเราเนาะก็มาถามนู่นนี่นั่นนะคะประเทศของเธอเป็นยังไงกลับบ้านบ้างไหมอะไรยังไงเขาก็จะเปลี่ยนแวะเวียนกันมาคุยนะคะเราก็เลยทำให้ เราได้สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นเนาะ แล้วก็การทำงานเนี่ย ในร้านอาหารแม่เคจิก็ทำทุกอย่างนะคะทำตั้งแต่รับออเดอร์เนาะ รับออเดอร์เสิร์ฟอาหาร เก็บจานเช็ดโต๊ะกวาดพื้นคิดเงินนะคะ การทำแบบนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ทำให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะจากที่เราอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านทุกวันทุกวันทุกวันเนาะเป็นปีนะคะ แล้วก็ไปเดินแค่ไปเดินเล่นนะคะ ไปสวนสาธารณะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วทีเนี้ยเราได้เปลี่ยนมาใน feel ของการทำงานเนาะทำให้เรา มีความกระตือรือร้น มีชีวิตที่มีสีสันมากขึ้น ก็ทำให้ชีวิตเรามีอะไรทำมากขึ้นเนาะแล้วก็ไม่เหงานะคะ สรุปแล้วนะคะสำหรับเรื่องงานแม่เคจิก็ขอพักไว้ก่อน ให้เคจิไปโรงเรียนเนาะมีกิจกรรมอะไรของเคจิให้เรามีเวลาว่างจริงๆเนาะแล้วเราก็ค่อยไปหางานที่เหมาะกับเราจริงๆนะคะ แล้วก็ของานแบบว่าที่เราไม่ต้องมานั่ง คิดไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลเนาะแล้วก็ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข อันนี้เราก็ ไม่ขอทำดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปหางานที่เหมาะกับเราจริงๆเนาะแล้วก็หาไปเรื่อยๆเนาะสักวันก็ต้องเป็นวันของเรานะคะ สำหรับวันนี้แม่เคจิก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะก็จะเป็นคลิปน่ารักน่ารักของเคจินะคะ วันนี้มาคนเดียวก็จะเหงาๆเนาะไม่มีเคจิมากวนนะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ